ครับ สวัสดีครับ ผมบอยชาโคนะครับ วันนี้ก็มีคิวนะครับ ส่งมอบรถนะ ส่งมอบรถเจ้าตัวพี่ใหญ่ของเรานะครับ ก็เป็นเจ้าตัว Raptor นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูครับ ว่าเจ้าตัว Ford Raptor คันนี้นะครับ ก็ ที่โชว์รูมบอย Raptor เยอะนะ นี่นะครับ ก็เป็นคันนี้นะครับ สีขาว ขาวมุกคันนี้เลยนะครับ นะ ไม่เชิงขาวมุกดิเขาเรียกสีขาวเนาะ Ford ตัว Raptor ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Raptor ที่ลูกค้า จะรับนะฮะตอนนี้กำลังทำเอกสารอยู่ บอกเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจกับเจ้าตัว Raptor นะ แล้วแบบว่าเหมือนเอ้ยกลัวรอรถนานไหมนะครับ ที่โชว์รูมบอยไม่นานนะ มาเลยนะครับ ลงเดือนเดือนนึงก็ประมาณ สิบ คันนะ สิบ กว่าคันด้วยนะครับ ก็ติดฟิล์มนะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวบอยสลับกล้องก่อนนะ เดี๋ยวจะให้ดู ในเรื่องของฟิล์มนะสลับกล้องไม่ได้ นะครับ ก็จะมีฟิล์มเซรามิกที่แถมให้ลูกค้านะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการเคลือบแก้วให้กับลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้บอยเคลือบแก้วให้ด้วยนะครับ นะหล่อไหมครับ โอ้โหสำหรับ Raptor นะครับ หล่อพอกับเจ้าของคลิป <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ตอนนี้บรรยากาศโชว์รูมนะครับบอยอยู่โชว์รูมพระประแดงนะครับ ก็ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากจะ test Raptor ก็ได้นะครับ ตอนนี้ ก็มาได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ลูกค้าก็กำลังเซ็นเอกสารอยู่ด้านในนะครับ กับ กับน้องนะครับ ก็พี่รัตพงศ์นะครับ น่ารักมากนะครับ โทรมา call นะครับ โทรมา call ปุ๊บก็จองเลยนะครับ จอง จองมาก็ได้รถค่อนข้างที่จะไวนะครับ ตอนแรกบอกลูกค้าไว้ประมาณ ปีใหม่ก่อนปีใหม่ แต่อันนี้ได้รถเร็วนะครับ ก็โชคดีของลูกค้าไปกำลัง นะครับกำลังเซ็นเอกสารอยู่นะครับ ลูกค้าน่ารักมากคนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะมีในเรื่องของขั้นตอนนะครับ การส่งมอบ การอธิบายรถนะครับ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของเทคโนโลยีของ Ford มาให้คือ Ford Pass นั่นเองนะครับ ก็คือมีการติดตั้งแอปพลิเคชันที่โทรศัพท์นะครับ เราสามารถสั่งสตาร์ทรถนะครับ ระยะไกลได้นะครับ แล้วก็สั่งเปิดรถล็อกรถนะครับ เช็คคุณภาพของน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ กิโลกิโลอะไรพวกนี้เราสามารถดูผ่านทาง แอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ กับเจ้าตัว แอปพลิเคชัน Ford Pass ของเราที่มีมาณตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับกับเจ้าตัว Raptor ผมบอกเลยว่าราคาโดนใจไม่แรงอย่างที่คิดตอนแรกๆนะ มาแรกๆเปิดตัวคิดว่าจะสองล้าน up แต่มาแค่ล้านแปดนะครับ ก็เพิ่มจากเดิมประมาณแสนสี่นะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ มีเทคโนโลยีความปลอดภัยมาค่อนข้างที่จะครบ แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างเรา set up เป็นแบบ โช้คฟอล์กนะครับ ขนาด สองจุดห้า นิ้วด้วยนะครับ แล้วก็แบบเป็น live valve ด้วยนะครับ ก็คือมีการปรับอัตโนมัติ ตามสภาพถนนที่เราขับขี่ด้วย แล้วเราสามารถตั้งเสียงท่อได้นะ อันนี้ก็ ก็ก็สำหรับสไตล์คนที่ชอบนะฮะในเรื่องของเสียงนะฮะตัวนี้เราก็สามารถปรับได้ทั้งหมดสี่เสียงนะครับ ก็มีเสียงที่ค่อนข้างสปอร์ต เสียงปกติเสียงเงียบเสียงบาฮาอะไรพวกนี้เนี่ยมีครบเลยอ่ะเดี๋ยวต่อไป บอยจะ มาแนะนำลูกค้าแล้วกันนะครับว่า ลูกค้าคนนี้บอกเลยว่าน่ารักมาก ซื้อสดด้วยนะอันนี้ซื้อสดด้วยโอเคเดี๋ยวเจอกันต่อรอบหน้านะครับผม
แต่ถ้าในขณะที่เรารถสตาร์ทเราเรานั่ง
ถ้าถ้าถ้ารถล็อกอะเปิดไม่ได้
อ๋อเราเราก็ต้องกดตัวนั้น
ใช่ก็กดตรงนั้นเวลาเข้าปั๊ม ก็ ฟาส พวกไลนง liner ก็เป็นแบบของเขาแบบคือแบบเรียบเนี่ยบอยพอบอยล็อกรถอะพี่ เปิดไม่ได้แล้วนะ ไม่คือไม่ต้องกลัวโดนขโมยไป เปิดไม่ได้นอกจากมันจะหาวิธีมันทุบของมันอะ แค่นั้นแหละ อันนี้อย่าลืมนะเป็น เป็นป้ายเป็นป้าย ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่สมุดมันอยู่นี้ เราใส่มาให้ในในในนี้แล้ว มีใครยัดตรงนี้เลย อันนี้ลืมบอกเลยดีให้เปิด นี่คือกรวย สำหรับไว้เติม น้ำมันเวลาถ้าพี่มีแกลลอนน้ำมันนะ พี่ต้องเอาอันนี้ไปด้วยนะมันจะยัดเข้าไม่ได้
แต่เนี่ยเหรอ
ใช่พอพี่เสร็จปุ๊บอ่ะ พี่แยงเข้าไป เอากรวยหยอดเข้าไป อันนี้เอาไว้เพื่อฉุกเฉินอันนี้มันเฉพาะแรปเตอร์นะที่มี นี่เดี๋ยวบอยบอยบอยต้องเก็บไว้ในรถเพราะว่ามันคืออุปกรณ์สำคัญในการฉุกเฉินไม่ต้องออก ส่วนตัวนี้การรับประกันฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกที่ติดให้อย่างดีนะครับตัวนี้รับประกันเจ็ดปี บวม ลอกร่อนไประยะเวลาเจ็ดปีเข้ามาหาบอยได้เลยบอยจะดีลให้ไม่ต้องห่วงอันนี้ไม่ต้องห่วง มันจะเขียนอยู่ว่า เซรามิกนะครับ เนี่ย luxury luxury อันนี้ก็เนี่ยไหมมันมีเล่ม
อืมครับ
เรียบร้อย นี่ลูกค้าก็เขาเคยใช้อยู่ตอนนี้เพิ่งมาจาก มีบุรีรัมย์ ล่าสุดจะเชียงใหม่นะอันนี้มานนท์
แล้วแล้วแล้วเราต้องจดไหม
อ่าถ้าพี่ลงไว้อ่ะบอยแนะนำให้เป็นดินสอเพราะถ้าพี่ใช้รถบ่อยมันสามารถลบได้ก็คือเราก็ลงตามนี่เลยชนิดรถนะครับเป็น Ford Ranger Raptor ก็ได้ตัวถังเลขวินเลขตัวถังพี่สามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ที่หน้า ที่หน้ากระจกตรงนี้พี่อย่ายกสุดนะเพราะว่ามันมันจะติดนี่
เออ
และอีกอย่างหนึ่งมาดูนี้ก็ได้ที่ แผ่นเพจ ตัวแผ่นเพจ แผ่นเพจด้านข้างมันจะมีบอกอยู่สีดำ นี่ครับ
อ๋อ
ศูนย์ อ่าตัวโค้ดตัวนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษครับจะไม่มี O นะ Ford จะไม่มี O ถ้าพี่เห็นตัวนี้เอ้ยพี่ไม่แน่ใจว่าเป็น O หรือศูนย์จะไม่มี O จะเป็นศูนย์หมดถ้าเห็นเหมือน O ศูนย์หมดนะอันนี้คือเลขวินอ่าเลขวินเลขตัวถังพี่จะอยู่ตรงนี้หมดเลย ตรงกับตัวหน้านั้นเวลาพี่ไปต่อทะเบียนถ้าแบบว่าเขาอยากดูเลขวินเลขตัวถังก็ตรงนี้นะครับดูตรงนี้ได้แล้วก็ที่หน้ากระจกนะแล้วก็ในเรื่องของอาจอธิบายรถไปเลยแล้วกัน เรื่องการเปิดปิดไฟหน้าก็ด้านนี้นะ
อ่า
อันบนปิดอันสองหรี่ อันสาม auto อันนี้คือเปิดตลอดบอยตั้งไว้ที่ auto แต่ยังไงรถอ่ะมันจะดีดไปที่ auto ของมันอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องห่วงนี่คือไฟตัดหมอกนะครับเราสามารถกดได้เลย push start ปกติทั่วไป หน้าจออย่างสวย อันนี้เราลอง test ขับกันเรียบร้อยแล้ว กระจกบอยขอสัก อาทิตย์หนึ่งดีกว่า พี่อย่าลดลง
อืม
ถ้าจอดกลางแจ้งได้ตอนนี้ก็ดีเพราะว่าให้ฟิล์มมันกลืนกับกระจกได้เร็วขึ้นนะครับให้มันแห้งทุกอย่างให้มันแห้งแต่ถ้าบังเอิญพี่เข้าทางด่วนจริงอ่ะฉุกเฉินกดรับบัตรได้ไม่เป็นไรนะครับแต่สี่บานสามบานที่เหลืออย่าพยายามอย่าเพิ่งเปิด
อืม
ก็พอ นะครับแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดจากการใช้งานช่วงนี้มันไปเผลอกดแล้วมันล่องจริงเข้ามาเลยเจ็ดปีเขาจัดการให้หมดทุกอย่างนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนี่ก็เราลองตัวโบเมื่อเช้า
เรา
ค้ำ พี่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 ผู้หญิงไม่น่าจะเปิดได้ <laughs> หนักหนักอยู่ อ่ะอันนี้เรื่องของมันก็จะมีสัญลักษณ์อยู่แล้วนะครับก็เติมที่ปัดน้ำฝนน้ำยาปัดน้ำฝน อันนี้นะครับก็คือน้ำในหม้อน้ำนั่นแหละ
ครับ
เราสามารถเติมได้แต่อย่าเติมให้ล้นนะครับเติมตามขีดนี้ แนะนำนะครับให้เป็นน้ำยาหม้อน้ำน้ำยาหล่อเย็นเท่านั้นฉุกเฉินสามารถเติมน้ำเปล่าได้นะครับแต่น้ำยาหล่อเย็นก็กระป๋องมาเท่าไหร่พี่ประมาณสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ บาทนะเราสามารถสั่งที่ศูนย์ก็ได้ถ้าพี่ไม่สะดวกสั่งที่บอยเดี๋ยวบอยวิ่งไปให้อันนี้เดี๋ยวบอยจัดให้นะครับนี่ก็พวกน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์อะไรไอ้น้ำมันเบรกตัวนี้มันจะมีตัวรหัสบอกอยู่ถ้าพี่ไปซื้อเติมเองนะครับมันจะเป็น ดี โอ ที สี่ นะครับตัวนี้มันก็จะมีขีดบอกเหมือนกันเราดูได้ว่าน้ำมันเบรกเนี่ยเราพร่องไปแค่ไหนนะครับมันก็จะต่ำสุด min ตรงนี้ max คือตัวนี้อย่าเติมให้มันล้นเพื่อให้มีช่องอากาศหน่อยแค่นั้น ครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่แบบกึ่งแห้งไม่ต้องเติมน้ำกลั่นเลยอันนี้มันก็ดีสะดวกสบายดีการดูก็ง่ายๆ จะมีตาแมวไหม พี่ต้องเอานี้ออกหน่อยมันจะมีตาแมวอยู่ แต่ว่า
ไม่เป็นไร
แต่ว่าการเช็คคุณภาพของแบตอ่ะก็ง่ายๆ ถ้าพี่เริ่ม on แล้วไฟมันเริ่ม drop ลงเนี่ยมันเป็นสัญญาณแล้วว่าแบตมันเริ่มจะมีปัญหานะครับแบตมันจะอายุการใช้งานมันรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีหรือหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับถ้าพี่เข้าศูนย์มาปุ๊บเขาเช็คค่าแบตมันต่ำกว่า สิบสามจุดสี่ โวลต์หรือ สิบสี่จุดแปด โวลต์อะไรพวกนี้เขาจะเปลี่ยนให้พี่ฟรีนะครับเพราะภายภายในหนึ่งปีนะ แต่ถ้าพี่มาเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ได้ก็ลูกหนึ่งก็ประมาณ สามพัน นิดๆนะครับ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน นี่คือน้ำมันเครื่องทั่วไปนะครับไอ้ที่เป็นสีเหลืองอ่ะเป็นเป็นสีมาตรฐานสีสากลเลยเราสามารถตรวจเช็คเองได้อย่างหม้อน้ำน้ำมันเบรกเนี่ยอันเนี้ยพวกเนี้ยเราสามารถเช็คเองได้เลย มันเป็นมาตรฐานพวกกล่องฟิวส์ทั้งหลายก็จะอยู่นี่
ตรงไหนวะที่เขาบอกว่าเขาสำรองของที่ใส่แบตไปอีกลูกตรงไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละครับ
อ๋อ ต้องเปิดฝาตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ยัดลงไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ เอาไว้แบบพวกที่ชอบเดินป่าสายวินสายใส่ใส่วินใส่อะไร